สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ คลิปนี้คลิปที่ 4 นะครับ การเรียนการสอนวิชาพละศึกษา เรื่องเกมนำไปสู่การเล่นกีฬานะครับ ให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอนะครับ แล้วครูจะมีงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอครับ ครับผมไปรับชมคลิปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้ง เพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหา ข้างล่างนะครับผมเราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่ง ยืด แขนนะครับ ต่อไปเป็นแขน หมุนไหล่สักหน่อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำ เกมแชร์บอลห่วง เกมแชร์บอลห่วง เป็นเกมที่จัดอยู่ในประเภท เกมนำไปสู่การเล่นกีฬา เหมาะสำหรับผู้เล่น ทุกช่วงอายุ ไม่จำกัดเพศ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมแชร์บอลห่วง ได้แก่ ลูกบอล กรวยหรือหลัก และห่วง มีวิธีการเล่นดังนี้ค่ะ
พยายามหน่อยพยายามหน่อยเข้าไปแย่งบอลก็ได้แล้ว อาจารย์ครับถ้าเขาโยนส่งกันเราสามารถปัดเลยได้ไหมครับ
เกมแชร์บอลห่วง เล่นกติกาเดียวกันกับการเล่นกีฬาแชร์บอล แต่เปลี่ยนจากแป้นบาสเป็นห่วงฮูลาฮูปวางที่พื้นแทน มีวิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายละเท่าๆกัน เริ่มเล่น ให้กรรมการโยนลูกบอลตรงกลางสนาม ผู้เล่นกระโดดปัดลูกบอล ให้ผู้เล่นส่งบอลต่อๆกันไปเรื่อยๆ จนถึงห่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วนำบอลไปวางในห่วงให้ได้ หากวางลูกบอลได้จะนับ1คะแนน เมื่อหมดเวลาฝ่ายใดวางลูกบอลในห่วงได้จำนวนมากกว่า ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ ประโยชน์ในการเล่น ผู้เล่นจะได้ความสนุกสนาน ผ่อนคลาย พัฒนาทางด้านความคล่องแคล่วว่องไว และปฏิภาณไหวพริบ ความอดทนของกล้ามเนื้อแขนและขา
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติและให้นักเรียนส่งครูนะครับผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ